Man แปลงร่าง ตัวนี้ครับเป็นสเก็ตบอร์ด ติดเครื่องยนต์นะฮะ Innovation Man สเก็ตบอร์ดติดเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์แบบ Off-road
ครอบครัว
Full Option
อ่า
Full Option ก็จะเป็นแบบล้อ Big Foot ทั้งสี่ล้อฮะ
อ่า
ระบบดิสเบรก เข้ามาแทนที่ดรัมเบรก ทั้งสองล้อ แล้วก็มีถังน้ำมันด้านหลังปกติน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ธรรมดา ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ ที่มาวาง ใน ระบบของเครื่องยนต์สเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ พัฒนาไปถึง จุดสุดยอดเลยฮะ เพราะว่าระบบเลี้ยว ก็มุม camber เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า มุม toe in toe out จะทำได้ดียิ่งขึ้น ระบบเร่งระเบรก เป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือ เร่งหมุนทวนเข็มนาฬิกาเบรกตามเข็มนาฬิกา เช่นเดียว ระบบสวิตช์กุญแจ ปิดเปิดปกติครับ และสตาร์ทเครื่องอยู่ในจุดเดียวกัน ครับ ระบบ Differential Gear ยังมีใช้อยู่เสมอ ในระบบของ Innovation Man Skateboard ติดเครื่อง แบ่งล้อทั้งสองข้าง ให้ทำงานอิสระเวลาเข้าโค้ง ครับ